แสงเรืองๆที่ซองประเทืออยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอค้ครูไทยในแดนแล้มทองเหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดานในป่าดงพัยถึงจะไกลก็เหมือนใกล้เร่งรุดไปให้ทันเวลากลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยลวงตาครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายส่วนได้เวลาเห็นสิทธิรออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอนไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้โห้ยอ่อนสะท้อน ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจงานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างชาติไทยให้วัดธนาธนะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยนักนะ ยังสู้ทนอุตสาสั่งสอนสิทธิมาเป็นหลายปีนี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นทานนี้ ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากกรตํำม,มา